ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu
ก็จะมาทำคลิปของพิกซี่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของพิกซี่แล้วนะคะ ที่เราจะเอามาลงนั่นเอง สำหรับวันนี้เราไม่ได้มารีวิวซันสูนะเรามารีวิวนี่เลย L O L ไดโนเสาร์พิกซี่ มาเราแกะดูกันเลยโว้ว เดี๋ยวหัวไอ้เสาลงไปก่อน ข้างในนี้มันก็จะมีถุงให้นะคะ มาเรามาลุ้นกันเลย นี่นะคะเขาจะมีคู่มือให้กับเรานะคะ เฮ้ย เปิดมาได้พิมมาเฉยเลยทุกคน โห แสดงว่าพิมมานี่คือตัวแทนของคู่มือใช่ไหมเนี่ย เราจะมาทำการสุ่มการ์ดกันนะคะ ว่าเราได้ใคร ทุกคนคิดว่าคนแรกเนี่ยคือใครคะ ให้ทุกคนทายเวลาห้าวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปค่ะ คนแรก จึ๊งจึ๊งได้มาเบล มาเบลกับพิมมาเราได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ คนนี้คือใครคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปค่ะ ชึ่งชึ่งชึ่งได้อิงโก เอาคู่มือเก็บก่อนถุงด้วย มาค่ะ นี่คือใครคะ มาค่ะ จึงจึงจึงได้สามสาวเลย นี่ด้านหลังก็ว้าย ด้านหลังก็มีคำให้กำลังใจนะคะ โอ๊ย นี่นะคะ เราได้มาประมาณ โอ๊ย กลับหัว นี่นะคะ ถึงจะได้อิงโก อันนี้จะเป็นอิงโกเวอร์ชันธรรมดานะคะ จึงจึงจึงมาเบล ข้างหลังนะคะ ก็จะมีสามคนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นปะวะ อ่า น่าจะเห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วอ่ะทุกคนจึงนึงจึงได้พี่มา ด้านหลังก็จะมีสามคนเหมือนพี่มาเบลนะคะ อุ้ยการ์ดร่วงการ์ดเบี้ยวเลย เบี้ยว แบบนี้จัดการ นี่ทุกคน หากเธอล้มจะจะรับให้เธอมองมาที่ฉันนะ นี่ เป็นใบนี้นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เขาไม่มีถุงแถมมาให้นะคะ ใบนี้ก็ยังไม่มีคู่เนาะ นี่นะคะ จะอยู่ตรงนี้น้องคุณเห็นไหม อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ แอล โอ แอล ไดโนเสาร์พิกซี่นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็สั่งที่ตะกร้าช่องนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย มาเก็บการ์ดนะคะ ใส่ถุงกันค่ะมา
널 사랑하지 않아. 너가 사랑하는 남자는 누구야? 자기 전 문자 하는 남자 누구야? 모닝커피 다 주는 그 남자 누굴까? 널 사랑하지 않아. 너랑 같이 영화 본 남자 누구야? 내.